ใส่แป้งหยังไปคะเมื่อกี้
แป้งข้าวเหนียวเนี่ย
อ๋อ แป้งข้าวเหนียว แล้วอันนี้แป้งหยังคะ
เหมือนกั๋นนะ ผสมกั๋น
แม่ขอซองห่อหน่อยนะ
ถ้าเราวางพวก
อันนี้วิธีทำขนมจ่อก
ขนมเทียน
แป้งข้าวก่ำ
แป้งข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้ก็ โอ๊ย โอ๊ย อันนี้ก็แป้งข้าวเหนียวเหมือนกั๋น
น้ำมัน ชุบมันนะ น้ำมัน มันทาดเป๋นน้ำมันนะ เหมือนกั๋นนะ ก๋ามือกับก๋าอันคนละอย่าง
มันต้องผสมกับแม่
นี่ข้าวก่ำ
แล้วสองอันนี้มันต่างกันอย่างไร ความจริงหรือใจ๊ตั๋วเดียวก็ได้ หรือว่าความจริงต้องผสม
ตั๋วเดียวก็ได้ ตั๋วเดียวก็ได้
อ๋อ แต่มัน อ๋อ นี่แป้งข้าวเหนียวดำ
แป้งมันมีเป็นร้อยตันนี่
มีสามอย่าง
น้ำใบเตย
อ๋อ แล้วมีน้ำใบเตย ไอ้ยา ต้องใส่จ๋นเหนียวๆ เลยก่อแม่ อันนี้เฮาต้องใส่เหมือนกั๋นนี่
แต่ก็เดี๋ยวไปใส่นักเดี๋ยวไม่เหลว ตรงนี้ไปนวดไปนี่ไป
ครับ ครับ ห่อขนมจ๊อกอยู่ สวยยังไม่ได้แป๋ง แต่กว่าจะได้นอน แหม
อาบน้ำ น้ำนอนอะ
เหนือมันต้องทำเองเนาะ เวลามีงานวัด มีงานไปวัดไปอย่างเงี้ย เปิ้นบ่ค่อยซื้อเนาะแม่เนาะ ส่วนใหญ่เปิ้น
บางคนก็ซื้อ ขี้คร้านเนี่ย เขาก็ซื้อกะ
อ๋อ
มันบ่ได้กิ๋น มันเสี้ยงนัก
อ๋อ
แก่น กี่แก่น ห้าแก่น 20 ไปเจ้ากะ เขาขายอะ
สี่แก่น 10 น่ะซื้ออะ
<coughs> แล้วอย่างแม่ทำอี้เหรอ อย่างหม้อนึ่งนี่ ต้นทุนประมาณเท่าไหร่แม่
ก็วันนั้นก็อันไหนะ เอาไปนี่นะ 200 ป๋ายอะ
กะ
เออ วันนั้นก็ได้ไหแล้ว
ไหนึ่งนี่ได้หลายอันอยู่เนาะ ได้เป๋นร้อยปุ้นก่ะ
กว่ากับวันนั้นตานเข้า นักกะ หื้อสู่เขาไปกิ๋นนำเหรอ
ตอนนี้มือนวดขนมเลยนะ เอี่ยวไปนวดแป้งเค้กได้เลยเนี่ย วิธีเดียวกั๋นเลยอะ
เนี่ย
ว่าเวลาเปิ้นนวดแป้งเค้กเปิ้นก็นวดจะเอี้ย เอาหลังมือเน้นๆ เน้นๆ เนี่ย
ทำบ่อยนะ
ทำไว้ แป้งอันนั้นน่ะที่เราทำน่ะขนมหนึ่งเหรอ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ก็อย่างเดียวกันนี่ก็ขนมเปี๊ยะ
ยัง
แป้งอ่ะ
แม่น ต้องนวดจะเยอะ
ถ้าแอวเนี่ยขนมเปี๊ยะทำนี่จะเกินวัน
เนี่ย
กว่าจะนวดแป้งกว่าจะคั่วไส้
อ๋อมันก็เหมือนขนมจ๊อกนี่กะ
แม่น
คล้ายๆนะคะ
คล้ายๆ ไส้มันต้องเอามันมานึ่งก่อน นึ่งเสร็จแล้วมา บด เอามาเคี่ยว
เขาอัน ที่เขาแปลงขายนั่นก็เขาขูดบะเป้าแล้วก็เอาน้ำตาลเข้าถูดนั่นกะ อันนี้เขาบ่คั่วบ่รับ นี่แม่เอางาคั่วตัวเอาบะเป้าคั่วตัว งาลงก่อนบะเป้าลง
อืม
แล้วก็น้ำตาลลง มันหอมไง
ได้ละ ได้แล้วเหรอ
ได้หรือยัง ได้แล้ว
เอาตองบ่กวกบ่ ที่จะแปลงบะได้ให้สมพอเลย
ก็แม่น้ำมันนะขนาด
ยัง เนี่ยมันบ่ติด
บัดนี้เอาตังไหนเป็นปลายตังไหนเป็นควักอีกอะเอาตังนี้อีอะ
เนี่ยกะ
พ่อแม่ตองใหญ่
เนี่ยมึงมีมาตัดอันใหญ่เกิน
ไหนขอดูขอทำให้ดูหน่อย นี่คือชุบน้ำมัน เอาทำเป็นเหรอ
ไอแอว
เออแป้งแค่นี้ไป แป้งไข่เจ๊ไปหน่อย ใส่น้ำนักไปหน่อย
เนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ
โอ้โห
เธอดูถูกฉันไปเกินไปซะแล้วแต่ฉันมันเบี้ยวหน่อยนึงนะจ๊ะ
สุดยอด อืม
จะต้องให้แม่ทำแม่แต่มันต้องขดอีก
แม่ในนี้มีอย่างห้องคะแม่
มีไงมีบะเป้าน้ำตาล
แล้วเอาไปเคี่ยวกะ
Yes sir คั่วกับน้ำมัน
คั่วกับน้ำมัน
เออคั่วไปใส่
เออแม่นคั่วไปใส่น้ำมัน
น้ำมันเลย
อ๋อ
ใส่อย่าง
ปะทุบปุ๊บปุ๊บอืม อืม
เป็นลูกคนเมืองต้องห่อขนมจอกได้ล่ะ ห่อมาจ้าง
เก้าแก่น จิ้มกิ๋นอี้กะลำนั่นเนี่ย เอาน้ำตาลใส่หน้อยบ่
น้ำตาลหน่อยนะ มันจะได้นี่
เนี่ย
ของใครนั้นน่ะ
เออ เนี่ยเป๋นเจ้าของใครของเนี่ย <laughs> แค่แป๋งเอาเข้าแป้งแก่นหลวงเลย
ตรงมันใหญ่ มันมาจับ มันมาจับขนม
แต่ก่อนนี่ สมัยแต่ก่อนนี่เขาม่วนไงอะ ถ้าใก้วันศีล
เออ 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 แตกออก
ใก้วันนี้นะ ห่อขนม บ่าวสาวแต่ก่อนเขา บ่าวมาแอ่วจ้วยห่อขนมเลยอะ สมัยก่อน
<laughs> มันเป๋นแบบว่า อะหยังอะ เปิ้นฮ้องหยังอะ
สมัยก่อนอะ
สมัยก่อนนะเนาะ มันก็ม่วนของคนสมัยแต่ก่อนเนาะ
ไฟก็บ่มี
เออ นั่งอู้กั๋นไปอะเนาะ
ห่อขนม
อี้เปิ้นก็อันบอกมาแอ่วจีบกั๋นเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ
<laughs> เป๋นเอกลักษณ์ เปิ้นว่าเป๋นเอกลักษณ์
เจ้า ก่อนบ่าว สมัยก่อนบ่าว
เป๋นเสน่ห์เนาะ สมัยก่อน
ถ้าคนใดเอาเกียกไว้บนขั้นไดระวังหื้อดีอะ ปิ๊กเงียเกียกต้องหาเกียกว่าพระ
<laughs>
โดนคนเฒ่ากำจ้งเข้าป่าก็ เอาเกียกไว้สูงนะ คนอุ้ยเขาเอาเกียกจ้งเข้าป่าว่ะ กู้ อุ้ยหลวงมากู้หมื่นนะ เกียกเอาไว้สูง เขาก็มาข้าว แล้วก็ปอง เอาน้ำตาลมาก่อน เออ ผู้ใส่บาตรอุปคุตตวยแต๊วันน่ะ เอายาขนมใส่ เอานมใส่แล้วฮะ บาตรอุปคุตอะ น้ำตาลใส่ถุง อันนี้แม่นป่ะ อันนี้พริก
ลูกคนเมืองเนาะ ได้นะ
ก็ปิดก่อร้านอะ
มาปิด
บ่ใจ้ร้านเนี่ยก๋านบ่
บ่ปิดอะ ปิดวันพูกวันเดียว
วันเดียว
เนี่ย ใค่นี้ก็ได้
เมินกะ ครึ่งชั่วโมง เอาฝาดีเลย อันนี้มัน
หม้อใหม่นี่สวยงามนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ